รูปคำเรื่อยๆดูฝั่งนู้นนะครับตกลงใครเป็นผู้หญิงใครเป็นผู้ชายนะเอา้าเฮ้ยจับเบ้งนะ่ะว้าใหญ่กว่าเดอ้อ,อ,อได้น้อยบอ,อกตัวเองล้วว่าน้อยหลายวัดเป้าวัวดเป้ามิ่งหัววัดเป้าว,วัดได้นะครับมิ่งหวัว วัดป่าว่หลายวัดกับมิ่งมากใครใหญ่กว่างหนไหนนถอยนี่ไปเลยอันไหอันไอันไอยนอืมน้อยเฮ้ยฟาดได้หรอันี้ตายเด้อไอ้ยะโขเสียมิงเหรอขันมึงเบิ่งเหาขางหูเบิ่งออกเบิ่งมีอยู่เลยมีสอข้อไหม โอ้จับตัดจับโอ้หน่อยดีวะโอ้ดูดหน่อยเดืดหน่อยพี่น้องไม่ดูดไหมจับไปแล้วโอ้ไม่มีอะไรเลยครับมีแต่เนื้อหนังพอไปใช้มิงโอ้ดูห่างนะครับมันยาวเกินมันทับเขาจะคล้องขาดไวละหนูชื่นใจครับเดือนนะครับหนู luôn à. lại cho điểm nha lại hả hẹn đi Hãy subscribe อย่นบไปหาบัววะให้บัวบานบ่อันนี้เริ่มแบบเนื้อหนังเริ่มขึ้นเลยเห็นไหมกำลังเติมตึ๊บเลยเห็นไหมต้องใช้เวลาเดือนสองเดือนแป๊บหนึ่งเอาใส่กระเป๋าเลยดูครับเฮ้ยให้จับเสียบให้ยืมกันหน่อยใ้บ้าให้บ่บานป่ อันนี้มันก็กลัวนี่มันนอนแห้งเด้อมันคือสมบูรณ์อ่ะคือสมบูรณ์อ่ะอันนี้เอาไปใส่ถุงมือเก็บอึนะครับนอนนอบอกบอกบอกจะคล้องมาไหล่อันนอยหน่อยอันนอยหน่อยนอยบอกผิดคนแล้วนี่ขึ้นบนอืม

จับจับโอ้โหโอ้โหนี่นี่น้อยน้อยนี่ไปนะใหญ่เขาจะเดินเออโอ้หัวโน่วะคือสมบูรณ์เลยวะใช่นี่นะเออมันคือโน่นอนแห้งดิอ่ะนอนจังเลยพื้นมันเป็นแข็งแข็งไงต่ก่อนอ่ะน้อยน้อยไปหาเมียบ่ะไปยืนร่บ่บานหาเมียหาเมีย buah mungkin rujukin nong buah. Membayar เดือปวะมาเดือดแล้วไงขึ้นเฮ้ยมาเดือได้มึนเลยขะขากินดูไปแล้วเอาดูฝั่งนู้นนะครับตกลงใครเป็นผู้หญิงใครเป็นผู้ชายนะเอาเอาดูฝั่งนู้นนะครับตกลงใครเป็นผู้หญิงใครเป็นผู้ชายนะเอาเดือยวเอาเอาเอา ตกลงครับเป็นผู้หญิงครเป็นผู้ชายเอาเอาเดือนเอาเอาเอาอย่าออกมาแล้วไล่ไปนน่ไล่ปล่อยไม่ได้นะครับวิ่งเล่นอาหนเรหน่อยหน่อยอาหน่อยหน่อยหนเราดูแม่เขาก็เริ่มจะดำดำดูดีขึ้นแล้วนะแม่ใหญ่หางดีโอ้โหกินหัวคนกันแน่วหะ ยินบ่ได้หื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 ิัตัวตัวเลยไอล่องเจ้าขาท่าล่างมึงเจ้าขาเมืงตกใจตตแ้วจับจาบงแล้วก็ชิ าแล้วเออหยียบเหยียบหัวคนกันน่ะจะปีนคอกแล้วนะครับยพี่น้อบอกจอยเอ้ยจาังอันนี้ไอ้มงคลขานะมงคลขาน้า เกิดตอนเกิดมาเล็บยาวเดินไปเดินมาก็เล็บคันนี้เองนะขันเองขันเอ้กินหอมคนก้นหน้ามาคนใจจอยนี่หอมแก้มไหมฮะหมอมือกเมือเม็นปาก เป็นปลาบางไรหดีว่ะฟันกับปลาแปงครับุกขึ้นมาเนี่ยเ้ยเ้อเอ๊เออเอ๊ะเ้าเจ้เฮ้ยโอ้โอ้รือะเยเฮ้ยเโอ้ยหลายเอาจริงเลยเจ้าเจ้าเขียแล้วเขียแล้ว เด้อหลายมึงเด้อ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 ดูสายตาดูสายตาสิเลงมึงแล้วนะยักษ์ยอกปะไรคารังมึงไรคารังมึงร้องจับมึงเอ้าเนี่ยังครับยังคารังยังไม่ตื่นเท่าไหร่รับอุ่มประเด็นดูห้อง่วงไปวะเฮาเอาไปเลยพอฟัดพอเวียงกันได้อยู่นะครับ

ขาสิ่งละขาหนีเลยนี่นะครับเดี๋ยวตอนนี้พื้นพื้นเขาบางอยู่ครับสักพักนึงเขาก็จะหนาขึ้นเองนะครับว่าแล้วขา,วาเาป็นหนีบเลยยายาออกไปเออ่างเล็กใช่มหมหนึ่ง,งดูข้างบนนี่นะครับเต็มเบื้องลายนี่กำลังจะเต็มเลยข้างบนเลยดูจับ <S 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 น,นี่ถ้าเราไปจับข้างหน้าช้างน้อยอย,อย่างนี้นะครับ

Ừ. À, phần này nó bảo mà nào, Phần này nó mà chân Ui dùi theo à cái này Được rồi, miếng đạc hãy đây nè Cáp miếng cáp Mèo á ภาษาของช้างเด็กนะครับก็เล่นอย่างนี้แต่ว่าหัวโนนี่เดี๋ยวเดี๋ยวก็หายครับรอรอดเป็นเร็วเร็วเร็เร็วเวเร็ยอาเะครับไปเติมพลังแป๊บ แม่เขาก็เริ่มต้วนดีแล้วนี่เขาเอารายไาให้มิ่งเล่นเหนเดตัวนี้ดำครับดำไว้ดูะนี่สีดีแล้วมิง่งก็ามาดเลยเี๋ดี้เก๋งี้เก๋งี้เี๋งี้เก๋งี้จะมาหยั่ หาแจ้งเดี๋ยวกนัดเหอวะเยี่ยมเยอนี่ผอนี่เลี้ยงเลี้ยง้ยงเล่ยเลเลเลี้ยงงงสชอบพี่หลายนี่เดี๋ยวปีนก่อนเดี๋ยวปีนก่อนฮึบ ชักพักเนี่ยเอาเขาไม่อยู่นะครับต้องลื้อกออกเลยต้องจัดเรื่อยๆครับขาขาหน้าขาหลัง ดูคำเรื่อยๆครับพี่ดูแ้อีกตัวหนึ่งเมษาครับเมษาเดี๋ยวเราไปหาเมษากันนะครับฝากกดซับสไครต์กดกระดิ่งและกดแชร์ share. ต่อจากคลิปมิ่งนะเราจะไปดูคลิปเมษากันนะครับสวัสดีครับ